สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่ก็มาไล่มาสวนนะคะ โอ้ลำไยยังไม่เป็นดอกเลย ก็จะพาลูกชายมา ปีนต้นมะขามนะคะ มี ชีวิตมีขึ้นและมีลงนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นมะขามกันค่ะนะคะ นี่ต้นมะขามก็อยู่นู่นนะคะ อยู่ท้ายแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็แบกออกมานะคะ ไปกันค่ะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ <laughs> มากับเจ้าลูกชาย นี่ นี่ มากับลูกนะคะ โอ้โห อยู่ไร่อยู่สวนก็ อากาศก็ดีนะ อากาศก็ดี อืม นี่นะ ปลูกยางไว้ บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็กรีดยางกัน นี่นะคะแล้วก็มา มะขามนะคะก็ฝาก เอฟ ซี อุดหนุนด้วยนะคะมะขามแกะเม็ดแล้วก็แบบไม่แกะเม็ดนะคะ ค่ะก็ฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนด้วยนะคะมีทั้งแบบแกะเม็ดและแบบไม่แกะเม็ดนะคะ
ลงเหมือนจอด
หื เออนั่นแหละมันสุกอ่ะเอาแต่ลูกสุกมันลงมานะคะ นี่ก็ให้ลูกชายมาช่วยนะคะวันเสาร์ อาทิตย์นะคะ ชิมมึงดูชม สุดยอดในความเปรี้ยวนะคะ มะขามเปรี้ยวนะคะ
ผม กินไม่ได้แล้ว
เอิมส้ม จะขึ้นเอา นี่ ถ้าไปแช่อิ่มเลยสุดยอดเลยนะเนี่ย แช่อิ่มขายเนี่ย ว่าจะรอให้ส้มมาซื้อข้าวส้มก็ไม่มาซื้อสักที จนสุก นี่ปีนี้ช่างตั้มไม่มาซื้อเลยปีที่แล้วช่างตั้มยังได้มาซื้อของคนอื่น นี่ ปีหน้าฟอนฟอนลี่ช่างตั้มมาซื้อด้วยนะคะเอาขึ้นไหม ลูกชายขึ้นสาปานก็จะไปขึ้นต้นนู้นนะคะทอดเกิมขึ้น ไปดูลูกชายขึ้นเสร็จก่อนเลยสาปานก็จะไปปีนต้นโน้นขึ้น ขึ้นคนละต้น คนละกระสอบ นี่ก็อย่าลืม เอฟ ซี อุดหนุนด้วยนะคะ ค่ะ ชีวิตอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ให้น้องอยู่กับยาย เดี๋ยวค่อยไปจ่ายค่า รถโดยสารให้ลูกนะคะ ครบเดือน เขาถามค่ารถอยู่ป่ะผู้ บ่ ยัง ยังไม่จ่ายเพราะว่าเพิ่งวันที่สอง คุณละ เออเดี๋ยวมันยังไปจ่าย ขันขี้คานปีแล้วก็ปิดโยนโยนโยนลงมาสะเหล่าบางดูมันหล่นอยู่ หามันหยาบอยู่มันต้องได้ปิดละผู้เอ้ยแต่ต้นนี้มันดก อืมมันไม่ตกปิดเอา ขอบคุณเขาที่มาช่วย แม่เนาะทำงาน วันหยุด นี่ดกอยู่นะมะขาม มาส้มอยู่บ่ ขันได้ก็ลงมา ว่า ถ้ามันได้ก็ลงมาไปขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวสาวปานก็จะไปเลือกนะคะว่าขึ้นต้นไหนดีนะคะ จะขึ้นต้นไหนดี ไปขึ้นต้นโน้นดีกว่า ต้นนี้ก็ดก โห เดี๋ยวจะ หาคนมาช่วยขึ้นแล้วเนี่ย ไปหา หลานๆมาช่วยขึ้นแล้ว ขนไป ต้นนี้ก็ต่ำดี ต้นนี้ก็ต่ำดี ดกจริงๆเลยมะขาม ดกมาก เอฟ ซี เอ้ยนะคะ มา ช่วยกันแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะ ให้แม่สาวปานมีรายได้แล้วก็สาวปานกับลูกๆมีรายได้นะคะ ค่ะ นี่ แกะดูเนื้อมะขาม อืม โอเคนะคะ ไป ขึ้นต้นนี้แหละ <laughs> ทำไมมดเยอะจัง ขึ้นมาถึงยอดแล้ว มดส้ม ไว้ จะตกนะ ชีวิตคือการดิ้นรนนะคะ ไป โอ๊ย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 จะตกจะตกจะตก ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว สีเอ้ย ดกมาก ดก อ่ะ เดี๋ยวเก็บกัน ดูภูผาแอกทางโน้นก็ เก็บมะขามกัน แล้วก็ปิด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 นะคะปิดแล้วก็ โยน เอฟ ซี แล้วก็เก็บใส่กระสอบอีกทีหนึ่ง หาเก็บเรื่อยๆจนกว่าเต็มกระสอบนั่นแหละ ก็กลับไปให้แม่แกะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่อีกถ้าไม่เต็มก็ เมื่อยหิวน้ำก็เลยลงมาหากินน้ำหน่อย ใครอยากได้อุดหนุนด้วยนะคะ เรากินข้างในมันเราไม่ได้กินเปลือก ได้เยอะ ดอกใหญ่ อุดหนุนจะเอากี่โลบอกได้นะคะถ้าไม่ส่งก็จะคิดอีกราคาหนึ่งนะคะถ้าไม่ส่งนะคะถ้าแบบแกะเม็ดนะคะ สวย ของสวยๆขึ้นก่อน โอเคค่ะ ลูกชายก็ยังปีนอยู่ตรงต้นโน้นอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ